สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่แปดพฤศจิกายนหกห้าเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดเจ็ด แปดเก้า นะ เก้าแปดสอง หกเก้าแปด หกแปดห้า เจ็ดห้าเก้า ไม่ใช่ห้าเก้าหนึ่งก็ได้เด้อ เก้าห้าหนึ่งก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าอยู่เด้อแปด ลาวสามัคคี ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าห้าแปด แปดห้าเจ็ด สี่แปดหก ห้าเจ็ดสี่ เนาะ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดแปด เจ็ดแปดสามเด้อมันชอบมาแบบนี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ ห้ากับแปดมาเหมือนกันต่างกันหกกับเก้า สี่กับเจ็ดนะคะ หกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้าเนาะ มันมาแบบนี้เนาะ ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ อันนี้ห้ากับเก้านั้นห้ากับเจ็ดก็ห้าเจ็ดเก้าเนาะ อันนี้หกกับแปด สี่กับแปดก็หกแปดสี่ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ